สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะวันนี้กิจกรรมแรกของเราเลยคือกิจกรรมเคลื่อนไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้ทำอะไรไปคะ
ระบายสี
ระบายสีรูปสัตว์วันนี้เรา
เด็กไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเพราะว่าช่วงสองปีนั้นโควิดค่อนข้างจะรุนแรงเขาไม่ได้ไม่ได้ผ่านอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองมาเลยค่ะเขาอยู่แต่ที่บ้านพอเปิดมาปีการศึกษาหกห้าเนี่ยที่ได้เรียนออนไซต์เต็มเวลาเนี่ยทำให้เด็กไม่กล้าคือเด็กส่วนใหญ่จะกลัวแบบว่า คิดแล้วพูดออกมาเนี่ยอาจจะผิดอาจจะไม่ตรงประเด็นอาจจะถูกตำหนิเขาก็เลยไม่กล้าที่จะตอบเวลาสอนเนี่ยค่ะนั่งสอนนะ เมื่อถามคำถามไปเนี่ย น้องเขาจะแบบจะเงียบไม่มั่นใจในตัวเองเลยจะมีแค่ประมาณสักหนึ่งคนหรือสองคนนะคะที่จะกล้าแสดงความคิดเห็นในคำถามที่เราถามไปค่ะ
ไหนกระต่ายหนูทำท่ายังไงคะไหนทำท่าให้ดูสิคะน้องมิน
มันโดน
ทำท่ายังไงทำท่าไง
คือเวลาจัดกิจกรรมนะคะบรรยากาศในห้องเรียนก็จะแบบให้มันมีความสนุกสนานตอบผิดตอบถูกไม่ว่ากันค่ะทุกครั้งเราก็ต้องมีกติกาเราก็ต้องมีข้อตกลงให้เด็กได้ทราบว่าแบบนี้ทำได้แบบนี้ทำไม่ได้เมื่อเพื่อนพูดเราต้องฟังค่อยๆปรับพฤติกรรมของเขาอะค่ะปรับให้เขากล้าแสดงออกเพราะครูส่วนมากจะใช้คำถามเวลาสอนทุกกิจกรรมจะมีคำถามแทรกแทรกให้เด็กได้คิดคิดแล้วตอบฝึกทุกวันฝึกทุกวันเงี้ยค่ะน้องก็จะกล้าขึ้นนะกล้าที่จะคิดขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่ามั่นใจว่าสิ่งที่เราตัวเองคิดแล้วตอบออกมาเนี่ยถูกถึงแม้บางครั้งจะไม่ถูกเลยไม่ได้เข้าตรงประเด็นเลยแต่เราก็ให้กำลังใจบอกว่าค่อยๆคิด ประเด็นท้าทายคือการพัฒนาทักษะด้านความคิดโดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษาอย่างเด็กอนุบาลเนี่ยเป็นเด็กที่ช่างสังเกตค่ะแล้วก็จะสงสัยพอเห็นก็จะถามเราก็เลยใช้สิ่งที่ใกล้ตัวในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีสัตว์ซึ่งก่อนหน้าที่จะเรา เราจะกิจกรรมหน่วยสัตว์น่ารักเนี่ยค่ะคือครูพาเดินก่อนพาเดินรอบสำรวจโรงเรียนถ้าให้ดูว่าโรงเรียนเรามีอะไรมีสัตว์มีอะไรเงี้ยเด็กเขาก็จะตอบค่ะแล้วเราก็จะถามถึงว่าที่บ้านเขามีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างให้เป็นการบ้าน ซึ่งในคลิปเนี่ยเป็นหน่วยอาหารของสัตว์คลิปที่ส่งไปมีสองกิจกรรมนะคะคือกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะและกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะเอารูปภาพสัตว์ที่เด็กได้ระบายสีที่เด็กเลือกเองลงสีเองว่าอยากให้สัตว์ของตัวเอง สีอะไร เป็นแบบไหนแล้วเราก็มาทำเป็นที่คาดศีรษะค่ะแล้วเราก็ คุยกับเด็กแล้วเดี๋ยวเราข้อตกลงว่าเราจะเล่นเกมนะเกมส่งบอลมีกติกาว่าส่งบอลบอลอยู่ที่ใครเราจะให้เด็กออกมาทำท่าทางเลียนแบบสัตว์ของตัวเองแล้วก็ร้องเสียงของมันเรียนเสียงแบบของสัตว์ของตัวเองค่ะแล้วก็จะสรุปขั้นสุดท้ายคือสรุปว่าสัตว์ของตัวเองนั่นคือมีท่าทางแบบไหนเป็นสัตว์ประเภทไหน แล้วก็มีเสียงร้องยังไงค่ะ
นกของน้ำหวานร้องยังไง ขอเสียงนกหน่อย
ส่วนกิจกรรม เสริมประสบการณ์นะคะ ขั้นนำก็คือเราเล่านิทานมีนิทานเรื่องสัตว์น่ารักออกมาเป็นคำคล้องจองซึ่งพอเราพูดออกไปปุ๊บเด็กก็จะพูดตามพูดตามปุ๊บเขาก็จะผ่านว่ามีในนิทานเรามีสัตว์อะไรบ้างแล้วเราพอเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บก็จะคุยกับเด็กว่า ในนิทานมีสัตว์ตัวไหนบ้างและสัตว์แต่ละตัวทานอาหารอะไรมีอาหารอะไรของสัตว์นั้นที่เด็กรู้ซึ่งบางตัวเด็กก็ไม่รู้พอเด็กไม่รู้ปุ๊บก็จะมีเพื่อนเพื่อนบางคนที่รู้ก็จะตอบอ่ะก็จะช่วยกันตอบค่ะแล้วก็พอขั้นต่อมาคือเราจะ ดูว่าเด็กของเรามีเข้าใจในบทเรียนที่เราสอนไปมากแค่ไหนโดยการเล่นเกมติดบัตรภาพ สัตว์กับอาหารของสัตว์อะค่ะซึ่งในกิจกรรมนี้คือเป็นกิจกรรมจัดเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยซึ่งให้เด็กๆหยิบภาพสัตว์ แล้วก็อาหารสัตว์ซึ่งในแต่ละภาพที่เด็กหยิบน่ะมันจะไม่ตรงกันอยู่แล้วแล้วให้เด็กมาติดพอติดเสร็จบางคน ไม่ทราบว่าอาหารที่เราถือไว้เนี่ยของตัวอะไรก็จะมีผู้ช่วยเพื่อนเพื่อนที่ทราบก็จะเดินออกมาช่วยช่วยกันติดช่วยกันช่วยกันบอกค่ะแล้วทำให้เรา รู้ว่าเด็กคนไหนเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนค่ะและสุดท้ายคือบทสรุปคือครูก็จะสรุปให้ฟังว่าสัตว์แต่ละชนิดที่เด็กนั้นทานอาหารอะไรอาหารอะไรที่สัตว์ทานไม่ได้อาหารอะไรอันตรายแล้วก็ประเภทของสัตว์ที่ประเภทกินเนื้อสัตว์กินพืชผักแล้วก็ สัตว์น้ำเนี่ยมันจะทานอาหารอะไรค่ะให้เด็กได้เล่นได้พัฒนาความคิดให้ทราบว่าสัตว์แต่ละชนิดอาหารของเขาคืออะไรอะค่ะคือยิ่งเห็นเด็กสนุกอะเราก็จะสนุกไปด้วย ที่เราทำเนี่ยไม่ใช่แต่ว่าการเลื่อนขั้นให้เรามีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นแต่เป็นการที่ผลลัพธ์ของตัวผู้เรียนซึ่ง ออกมาในทางที่ดีขึ้นอะค่ะเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาต้องนำเข้ามาสู่บทเรียนด้วยเราต้องพัฒนาเด็กด้วยเพราะว่าผลลัพธ์ของที่เราทำ ว PA ทำเรื่องวิทยาฐานะก็คือผลลัพธ์ของเราก็คือผู้เรียนที่เราหวังก็คือเด็กได้มีพัฒนาการที่ครบสมบูรณ์การคิดที่ดีขึ้นพอเมื่อเราทำแล้วรางวัลที่บอกคือเราผ่านการประเมินเราคิดว่าวันนี้เป็นรางวัลของเราที่เราไม่คิดฝันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันคุ้มค่ากับที่เราได้ทำลงไปค่ะ